อธิบายทั้งเรื่องทุกเป็นของดีมีค่าเป็นของควรกำหนดไม่ใช่ของควรละแล้วก็อธิบายต่อมาอธิบายทั้งเรื่องสิ่งที่ควรละคือตัวสมุทยัยในแก่ันหาสามเมื่อ พูดทั้งเรื่องอริยสัจสี่พูดสองข้อเท่านั้นก็เป็นไงวาตลอดเรื่องหมดที่ยกทุกข์ขึ้นมาพิจารณาเห็นทุกข์แล้วก็ลากอีกสมกับว่าทุกข์เป็นของควรกำหนดเราได้กำหนดแล้วคำที่ว่าเราได้กำหนดแล้วก็หมายความมันชัดเจนน่ะมันลากอีก สมุทัยเ่องของสมุทัยเรื่องของควรละเราได้ละแล้วมันก็ํำของเก่าคือว่าเราเป็นของควรกําหนดเราได้กําหนดแล้วมันก็เข้ากับที่ว่ากําหนดแล้วสมายความรู้เท่าแล้วเข้าใจแล้วมันก็เข้ากับสมุทัยที่ว่าเราได้ละเลยพูดสองแง่น,นีแล้วก็ไม่น่าจะพูดถึงเรื่อง มีโลดได้มากเลยนี่โลดแปลว,ว่าความดับทุกข์กม่มีอื่นไกลก็มามันดับทุกข์แต่คือดับตัณหานี่นเองตัณหาพูดทั้งเรื่องก็พูดในตอนสมุทัยแล้วงั้นย่ามาพูดตามทั้งเรื่องตัณหาอีกในตอนนี้โลก ว่าไม่น่าจะพูดแต่ถ้าไม่พูดนั่นก็ไม่ครบถึงสี่ที่ท่านเรียกว่าปริวัติสามอาการสิบสองในในสัจธรรมสี่สัจธรรมสี่ในทุกสมุติานนี้หลดมาทอันนี้ปริวัติสามอะไรกัว่าหนึ่งทุก สองแล้วของกุมัติสามเราได้กำหนดแล้วมีเป็นสามเรียกปฏิวัติสามแต่ละไอแต่ละสัจจะมีปฏิวัติสามสมุทัยหนึ่งเป็นของของละสองเราได้ละแล้วมีเป็นสามนี้นีน้โลดหนึ่งอะเป็นของควรทำให้แจ้งเราทําให้แจ้งแล้วมีเป็นสามมาก แ่งของมัดแ่งของควรดำเนินเราได้ดำเนินแน่มักมีอาการสามท่านจริงว่าปฏิวัติสามคือวันสามรอบรวมยังเป็นอาการทิศสองในสี่สัจดังนั้นถ้าหากพูดสรุปรวมจิตควมแล้วนั้น ูดถึงเรื่องทุกข์ผู้ที่เห็นทุกข์ยกทุกข์อย่างพิจารณามันก็เป็นสมาธิทิิมันเป็นมากแล้วนะเพราะเห็นชัดในสมาธิิเกิดความชัดขึ้นว่าทุกข์จริงชาติชาาปัญญาิมันน,น่าเป็นตนและทุกข์จริงอื่นปฏิจจินนการทุกข์เห็นชัดตาจริงในสิ่งนั้นนั้นเองรความเห็นจริงนั้นก็เป็น ติดการละในนั้นเบื่อหน่ายคายได้แต่ถอนถ้าเห็นจริงเนี่ยมันต้องไปในแนวนั้นอยู่แล้วความเห็นจริงนั้นเป็นตัวมากครับพูดถึงเรื่องยกพวกเกลื่อนเกลียดนาก็เห็นพัดเลยเป็นสมาธิจะเป็นอวไรละทุกข์ละกันหาละกันหามันก็อนแล้วเรียกว่านีรโลกอยู่เนี่ยวนกันอยู่เนี่ยนั่น,น,น ท่าน,นี้ท่านมาแยกออกเป็นตอนๆอ,ออกเพื่อให้กระจ่างเพื่อให้จำในแม่หรือให้มันครบทั้งสี่ท่านเดียวมาพูดท่านจะมีโลคือความดับทุกข์นั่งจะอธิบายต่อแต่นี้นิโรโทคือความดับทุกข์ทั้งหลายท่านพูดเดยอะ ยาอย่างตัณหาโปโนภวิกานอนิรดาตตาตตาตตาตาตินันเดนิคือว่าโปโนภวิกานอนิรดาตตาตตาตตาตาตินันเดนินหมายความว่าความเพลิดเพล่อยินดีในกามตัณหาพอตัณหาพอตัณหาไม่มีดับหมดเเข้ามาหายตัวสมุทัยของเก่าละตัวสมุทัยนั่นเองนี่โลดจะกระดับ จึงเป็นผู้ดับจริงว่ามันวนเวียนกันอยู่อย่างนั้นตั้นหที่ะยอมทะ้เยอะอยายมเป็นตัวสมุไทยเมื่อสมาธิที่คือตักมาเห็นตัวสมุไทยชัดเจนละกันเลยเป็นนิโรธท่านก็นเลยมาเนียดมาเป็นนิโรธความดับทุกมันเป็นเรื่อง ท่านพูดด้ตามตำหนักตำนาท่านนี้พูดในเนี่ยปฏิบัติพูดปฏิบัติทั้งหลายสิ่งใดที่มันมาลบกวนใจของเราถ้าเดี๋ยวร้อนเป็นกลางวุญสิ่งนั้นเราเข้าใจกันดีแล้วว่าอันนั้นเป็นอารมณ์อารมณ์ของจิตอารมณ์ของจิตมันก็ไม่หนีจาก ตามาตัณหาเพราะว่าตัณหาวิปวตัณหาที่นี้จัดตัณหาสามถ้าหากเราสงเคราะห์คนนั้นมันก็เรียกว่าอยู่ในสมุทยัยถ้าหากผู้ใดมาพิจารณาเห็นตัวสมุทัยนั้นชัดจีว่มามันเกิดจากคนทะเยอทะยานีิโดนตรงสารไปยึดมั่นถือมั่นเอาอารมณ์ทั้งหลายนะั้นมาเป็นตนเป็นตัวมาเป็นของเรามาเป็นเขามาเป็นเรา มันเนี่ค่อยเกิดความเดือดร้อนเป็นทุกข์ผู้ไม่เห็นชัดอย่างนี้แล้วจิตมันสงบวางเรื่องอุปทานนั้นเชื่อมันก็เป็นมีโรีนักแนวปฏิบัติของผู้ปฏิบัติที่เราตั้งใจทางความสงบและที่ตั้งใจปาโรคคงเพียน ก็เพราะเราเห็นโทษเบื่อหน่ายในเรื่องขามยึดขอมถือในเรื่องจิตทั้งหลายที่เป็นที่ส่งสายไปตามอารมณ์ต่งตางๆส่งสายไปในอดีตอนาคตปรุงแต่งในสิ่งไหนกิ่ไรยึดในสิ่งนั้นล้วนแล้วจะเป็นตัวตัณหาไม่ได้ไม่ได้หน,นีนอกขอบเขตปัญหาเหตุนนั้นผู้ปฏิบัติจงคอยประมวลให้เข้าถึงหลักของท่าน ที่แว่าตัณหาตันหาตัณหาสามคือกลามาตัณหาเพราว่าตัณหาที่เพราว่าตัณหาสิ่งใดถ้าใจไปชอบอกชอบใจยินงดีเพื่อเกินโมเมาเห็นสิ่งนั้นเป็นความสุขความสบายเรียกว่าตัหาเรียกว่ากลามาตัณหาคือความแ่้ทรงพอใจ กามาลาคะกามาจัณหากามาโลกกามาพบกามาภูมิกามาที่ดท่านสรุปรวมเด็ความว่ารูปเสียงกินตโกตะคามยินดีในรูปเสียงกินตโกตะคาเป็นพิตั้งของการพูดถึงเรื่องการแล้วก็ของกัวท่านจงให้พิจาจรณาเห็นทั้งคุณเห็นทั้งโทษ เห็นที่เกิดของกลามเห็นท mm ี่ตั cin ้งของกลามเห็นวิธีที่จะดับกลามนี่หมดเรื่องเห็นที่ได้เกิดไม่เห็นที่ดับหรือทำให้ดับไม่ได้มม่ก็เป็นหมดเรื่องเห็นทั้งที่เกิดมันจะไปดับที่เกิดได้แล้วเห็นที่มันตั้งอยู่มันตั้งอยู่จริงจะเป็นดับตรงที่มันตั้งอยู่ไห โลกนี้เรียกว่ากามโลกถ้าคนยังมีกาไม่กิเลสจะสามรถอะไันเขามเกิดถ้าเราใดมีกาไม่กิเลสเขามาเกิดในกามโลกนี้ภูไม่ได้เรียกว่ากามมคมิแล้วเกิดจะมาอยู่ในกามโลกอยู่ในกามภคมิครอบนี้เรียวกามมทีมีความมีรูปเ่นจินตโกดตระาเป็นเครื่องอยู่เพื่อเป่อยินดีกับรูปเ่นจินตโกดศระฆาเนี่ยนะ สั์ตัวใดมนุษย์คนใดเกิดขึ้นมาอยู่กับอันนี้ถ้ามีนี้เป็นเครื่องอยู่แล้วก็ไม่มีที่เกิดและไม่มีที่อยู่อยู่ไงแม้ที่สุดแตเราเป็นอยู่ทุกวันที่เราอาศัยยูทุกวันเด้เวไปใจ้สี่ผ้าผอมเื้นหนึ่งของผมอาหารการกินเศษส่วนหนึ่งของกลาง ที่อยู่ที่นอนที่อาศัยตลอดทั้งอาหารในที่ยุกยาภาษาไทยรวย,ยต่างเป็นส่วนหนึ่งของกลามงนั้นทำไมจึงว่างันข้าพนเริ่มหนุ่มของผมที่ประดิษฐ์คิดขึ้นมาถ้า,ามีตัวกามเป็นสมุทฐานคิดไม่ได้ไม่เกิดขึ้นมาเลยแต่ทำเป็น ข้าของเธอหนึ่งของผมขึ้นมาได้แล้จะทําให้เป็นของสีส,สุดงดงามสวยสดงดงาม้ดยประการต่างๆนะ้่นน่าจะไปดิบคิดออกมาจากการรมนอ้มนมีกรรมเป็นเป็นมูลฐานของมนอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทานอยู่ทุกวันปลาเนื้อตัด ตลอดทุกสิ่งทุกการก็เ,เป็นเชื้อของกลางคือเกิดมาจากกลางที่อยู่ที่อาศัยเป็นบ้านเป็นเรือนฐานเี่เนตางก็อาศัยกลางแต่ลั้นึ่งเป็นมูลฐานนี้ก็ไปดิบคิดแต่งเพื่อเด็กคงสุขคงสบาย ถูกต้องการผมต้องการะสะปัหดหาตนคือตัวกลางยุกยาเภสัตทั้งๆที่จะเราบำบัดคนเจ็บใครได้ป่วยก็ประดษฐ์ขึ้นมาจากวัตถุกามหรือว่าประดิษฐ์ขึ้นมาจากมูลเดิมคือความคิดความเห็นที่มันที่มันเป็นเชื่อกามอยู่แล้วจริงว่ามันกวงแล้วเออเพราะเหตุที่มันกวงนี่เอง สัตว์ทั้งหลายขึ้นมามัน,นอยังไงอยู่ในขอบเขตลวงล้อมของวัตถุกลามชีวิตจกักรซึ่งเคยเดือดร้อมนมาเป็นทุกข์คนน้อยคนและลุ้มไม่มีปัญญาสามารถที่จะเห็นเหตุไปเห็นโทษทั้งเรื่องอะไรนี้เคยจมกันโดยที่ไม่รู้ตัวจมมิดมนีเลย นอนนย่กับกลางเกิดอยู่กับกลางกินอน่กับกลางอาศัยกลางนี่ตลอดเวลาเห็นว่าสุขเพียงพอแล้วไม่มีการที่จะคิดนึกเรื่องออกคนเราถ้ามาเห็นโทษแล้วออกไม่ได้แล้วผู้จะเห็นโทษในสิ่งนั้น่ะจึงค่อยหนีจากสิ่งนั้นได้ผู้มาเห็นโทษในกลามาโลนก,กลามาพกกลามมาปูกางมาคุ้เลยที่ไหนจะไปงานหนีไม่มนีใช้ไปงานหนีหลอก นี่อย่มุนเขาทางนั้นอ่ะจมลงทุกวันลึกลงทุกทีนี่จะ่เอาไปของหนักน,นี่เรื่องเรื่องนี้แหละเป็นไัยไงตัวที่เรียกว่าสมุดไทยพูดง่ายๆคำว่าสมุดสมุดอย่างไรกยอมันดิ่มดำลงไปลึกทีเดียวนีการที่จะโผล่ขึ้นมา นี่เรียกว่าตัวสมุทัยเป็นเหตุในเกิดไม่รู้แล้วรู้รอบเป็นทัทีผู้ที่มาเห็นชัดปล่อยวางถอนได้เลยเป็นเรื่องดับถุกเ,เรียกว่านิลรกยาอย่างตัณหาโปโนโปริกาตัณหาอันใดที่มาทำให้เกิดบวเละไม่รู้แล้วรู้รอบเป็นทัที นั่นคือนันทิดาข้าตาขาตาคือประกอบด้วยความดีและเพิ่มขึ้นและอันนั่นคืออะไรคือกามตัณหาตัวมรหาหรืตหอ,อรตวมรดหาลงมาเจอธรรมาไทตรอเปลาละไม่ละอยูย่ในละนเัวธรรมงนี้จริงจะถึงนี้ถึงแม้หากว่าเราไม่ได้ศึกษาจดจำตามาตาหนัดถนาแต่เราเห็นเพียงสว่ามันเป็นโทษ แคในี้ความในใจของเราเนี่ยอารมณ์ที่มันวุ่นวายสงสายอารมณ์ที่มันเดือดร้อนยึดถืออยู่ไม่รู้จะจบจะสิ้นนะี่มันปล่อยวางไม่ได้มันเป็นโทษทำให้เราเดือดร้อนวุ่นวายเห็นเป็นไผ่ก็เรียกว่าเราเห็นตัวสมทุทัยติดทุกข์กิเตุหามาทุกข์เพราะอันนี้คือตัวรัาหาน,นำาให้เกิดทุกข์ อันนี้เป็นสิ่งที่เราอะปัหาได้ไม่ใส่กระตาเถไอ้สมุทัยได้ไม่ใส่กระตาเถแต่เราเห็นในใจของตนว่าอันนี้เราเป็นเหตุให้เราเกิดทุกข์ทุกวันอย่างนี้เราพยายามละดูไปพยายามตัวนี้ขยับลอยว่าพยัมทิ้งถอนขยัมไม่เห็นเป็นคุณเห็นเป็นโทษให้เรพิจารณาโดยว่ายก็ตามเถอะ ด้วยปัญญาดีสีใดด้วยปัญญาใดก็ตามเถอะให้เห็นว่าไม่ดีเชียงเห็นว่าไม่ดีงงเท่านั้นเนี่ยเป็าที่จะหนีจากของไม่ดีถ้าหากถูกทางก็ชัดเจนด้วยตนเองแล้วต่อยวางทิ้งไหนมันก็เป็นมรรคคือสมาธิทัางนันที่ผิในที่นี้เนหะ็นะทิ้งไดนทิ้งได้จึงเรียกว่าสมาธิเห็นได้าทิ้งไม่ได้นียมันไม่เรียกว่าสมาธิธ เนีไม่เข้าถึงมาจริงว่านี้โรดนั้นถึงไม่พูดก็ไม่เป็นไรเพราะพูดถึงเรื่องแมุทัไทยเป็นของคนละเราได้ละคำว่าเราได้ละแร่มันก็เป็นตัวนิโรอยู่เลยไม่ต้องพูดเป็นนั้นว่าถึงนี้โรอยู่ นี่ว่าตามตำหนักตะปลาก็ว่าในแนวปฏิบัต,ติตำานัต้องจดจคำคาพูดแนวปฏิบัติเนี่ยมันเห็นได้ใจของตัว,ตวเองไม่จงจดจำตำหนักไมยทำที่ท่านพูดบนญาติเห็นท่านด้วยตวเนเองมาทำงานเหมือนกันกับหน,นามปักจะปากมือพัเท้าตร่ไหนก็ตามสิ่วิธีที่จะเอาหนามออกจากมือจากเท้า จะต้องหาเล็กแหลมเล็กหนามมาบ่งตรงที่มันเจ็บนะตรงที่หนามมันปักเข้าไปจนถึงหนามไม่ได้คอถอ,อนหนามออกมาจึงจะหาตัวหายเจ็บอันนี้นั่นเรียกว่าตำนานเือตตำนานเดยเจะมาของมีองนั้นครานี้ถ้าหาคนไม่ได้เรียนตำนานนะถ้ามืออนี้หนามอะไร ของคม้องแข็งอะไรมันมาปักเขาเท่าลดมือก็ตามรู้สึกจิดด้วยตนเองที่ว่าความเจ็บคือทุกข์ที่บญ,ญตัตาว่าทุกสมมติกมัวทุกข์เราไม่รู้จักว่าทุกข์แล้วไม่ทุกข์ก็ไม่ทราบแต่เรารู้จักเรามาันม็บมันไม่สตามมันจะถูกพกของเขาแ้วอุบายที่จะขุดหรือจะบงงานนั้นออกจากเท่าออกจากมือของเรา เราไม่รู้จักละว่าขุดหรือวบบ่าบงหรืออะไรต้องสมัยศาสแ,แต่เราเห็นว่ามันเจ็บตรงนั้นแล้าพยังงามที่ออกโดวยวิธีใดก็ตามมันออกได้ด้วยวิธีใดว,วิธีหนึ่งมันออกได้พ้นจากคามทุกเมื่อไงเมื่อนัินกับตำราที่เขาเรียนที่เขาบญ,ญัตาไปเราไม่มีตำราที่เราทําให้พ้นจากทุกได้เมื่อไอันเดียวเพราะนั้นตำรานั้น ก็ให้ตั้งมาจะตำราใชเไามมมีตำราแล้วครับให้ยามในการที่เราจะพยายามให้พ้นเียจากทุกข์ที่เห็นว่าเป็นทุกข์ของมันชะบาที่มีอยู่ในตัวของตนที่ต้ออยู่กับจิตกับใจกับใจของตนใช้ๆก็เห็นทุกคนคนที่ได้ความทุกข์เดือดร้อนเป็นทุกข์เป็นโศกร้องไห้ร้องห่ม คนที่เห็นทุกข์เช่นนั้นรู้จักดูแลทุกข์แต่ไม่ทราบวิแก้ด้วยวิธีไห,ทห,หนทั้งหลายท่านก็บอกว่าให้แก้ให้ถอนหน้าทิดเข้าไปยึดไปถือเลยเป็นทุกข์เป็นทุกข์ข้างไหนอันนั้นตำนาท่านบอกคราวนี้เราจะแก้โดยวิธีไหนก็ตามถ้าถอนความทุกข์พ้นออกมันก็ถูกย,ยุดหายเองตัวแทนแต่เราจะใช้วิธีไหน เราจะพิจารณาโดยอ่ะคนเราเกิดขึ้นมาต้องมีทุกมีโศกมีการสัาผาดจากกันเป็นธรรมดาคือเราเห็นตัวจักมาเล้่โดยตาโดยใจของก็แล้ว็นเ่าพิจารณามันก็ถูกทางเดียวกันนี่จึงเล่านิทานเขาเล่านิทานอะไรในเรื่องนี้เรื่องผู้หญิงคนใดลูกมันตาย เป็นทุกข์ุมกุ้มใจเขาอ้อนวอนให้พระเจ้าเขาเถือพระเจ้าช่วยทุกข์ได้พระเจ้าช่วยพ้นทุกข์ได้อ้อนวอนเท่าเรไเท่าไรทุกข์มันก็ไปหายจากใจมันทัดทีในขณะนั้นมันคิดได้ขึ้นมาภายในของนคนเดียวที่พระเจ้านี่เอาเกลียดมนุษย์หรือเคย เราร่อนอกร่อนใจเราคุ้มอกคุ <t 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 ้มใจเป็นทุกข์เป็นโุกแล้ลึกถึงพระเจ้าสักเท่าไหร่พระเจ้าก็ไม่มาโปรดปราน้เราคนจากทุกข์จะรน่าจะเห็นอกกินใจบ้างอันนี้อะไรพระเจ้าไม่เห็นอกก็นใจมนเษยเสียแรงเสียเดี่ยวเสียแดงที่เราอ้อนวอนร้่องขอเราไหวเราวอนไม่มาช่วยพระเจ้าแบบนี้พระเจ้าเปรียบมนุษย์ ไม่ดีมันเลยไเห็นลงฝรังคนไม่ดีพระเจะเอาเปรี่ยนมุ์มันย้อนเข้ามาพิจารณาในตัวมันเองแล้วคนเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้มันต้องมีพัฒนาจากกันมีการเกิดมีการตายของทั้งหลายท่านยังมีอยู่ไหมเพราว่าสิ่งอด้องกวัวมดเกิดขึ้นมาตรงนี้มันเลยไม่เห็นชัดใดยใจของเอง มื่จะไปร้องห้ร้องโหเป็นทุกข์กับลูกของเรามันก็ไม่ได้กลับคืนมาแล้วเห็นหนาขึนอีกเราร้องไม่เคยร้องห้ร้องโหเลยเป็นทุกข์หรือทุกข์เสียเปล่าไม่ได้อะไรกลับคืนมาหยาด้วยมันเลยวางทิ้งเลยมันเลยไปถูกคําสอนงคำเลยมีปัญญาเกิดขึ้นในตัวเองอะไรอย่างนี้ทั้งของที่เกิดขึ้นเองรู้ขึ้นเองเที่ยวเพื่อใจนั้น ประเทศนาทำแท้คือปัจจังชัดเดยวตนเองมันเรียกว่าทำแท้แล้วท่านยังชมดีกว่าเวที่จะโพยูหิตยินยูชนเท่านั้นแหละคือผู้มีปัญญาเท่านั้นจริงจะเห็นแจ่มเดีวยวตนเองอย่างพลัง,นนง,งนนคนนี้เลยเกิดจะมีอยู่่โูชนยินยูชนคือมาทันทีทยังไงทั้งท่าน,น,น,นที่มันก็ไม่รู้จักว่ายินยูชนคือไงธรรมะคืออะไรพอพิจารณามันถูกหนทานงเขา มันเลยเป็นมีมิลิชนเกิดขึ้นมนาเนี่นัน่นเง่อยของรู้เองเห็นเองของเป็นจริงปย่างนี้ไม่มีครูไม่มีตำราไม่มีอาจารย์ถึงแม้ครูอาจารย์ไม่ไมีก็เถอจักรพรรมาสอนดีแเนี่ยอธิบายฟังแต่เนี่ยหาว่าคุณนายหรือใครจะตามเอาไปพิารนาทั้งเรื่องนนี้เวลามันจะเกิดความรู้นะั้นขึ้นมาจริงอย่างที่งวดอันสั่นนี้ ไม่ได้นึกว่าเป็นคําพูดของเทมาแลแ้วเทมาทางสอนแต่มาชัดขึ้นในใจของตอนเองมาชัดขึ้นในใจของตอนเองมาแจงอ๋อที่ทา่านว่าเองนี่เองนั่นอะไรที่เขาเกิดขึ้นมาทิ้งค่อยมาชัดทีหลังเองชัดขึ้นในตนเองอันนี้เรียกปัจจิตตังอธิบายทั้งเรื่องมิโลดคือความดับทุกข์วันนี้ก็เอาเปลี่เเยนเป็นดูเห็นสังหารในชัด เอินงเดี๋ยวไปเอียงไยงอีทางใดทางหนึ่งเอีนเอียงไปทางเความรนากความนทางเอีนเอียงไปทางควื่นดูเคลื่น่อเอยเองโดยทางไหนไห่้นั้นแหะไม่เห็นท้งจิให้จิตวางเป็นกลางยังไงมันเ่าไวางเป็นกลางเลยนะ ท,ท,ท,ทื่ตัวจับมมีดีเพื่อให้ยากมีแะเวียบไม่มีสมดุลกันยันมีตรงกลางนา่นตอนที่ตรงกลางยังที่เคยติดเหล็งเงากลับคือมันจะรวมเป็นสมาธิที่จิต เป็นเอเซตาตาสิะส,สิบหลางกันนั้น